อย่าเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยาน
อย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงถึงระเบิด
มีชื่อกองฟ้า แล้วสักคาต้องลวงลงได้
อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำ อย่าตามใจตัวเป็นใหญ่พลาดพลั้งลงมาเมื่อไรจะไม่มีใครเอาใจปล้นเปลือ อย่าอวดอย่าโอ้อย่าโตชื่อดัง
หากแม้นมีทางชื่อเสียงโด่งดังจะได้เหิมเหิน
คนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเรายังโก อย่า
เมื่อเห็นคนล้ม
อย่าสมน้ำหน้าคนเซอร์ขอร้ายเขาเราเออเราอาจจะเจอ
กับความเจ็บ
ใจ คนถึงมีความชั่วเกตหน
ความดีของคนมีน้อยเมื่อ
ไร คนล้มแล้วอาจจะฟื้น คนยืนอาจล้มลงได้ใช่ดังแล้วลืมผาดพ้อง
เที่ยวมองเห็นคนเป็นไพร
หากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายแทบ
ทุกแผ่นดิน
แทบทุกแผ่นดิน
ลองอีกลองอีก
โอ้ย
ของข่อยขอยจะอัดเอา
อย่าเยออย่ายิงอย่าทำทิ้งชัง อย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเฮินเมฆิน ดังก็มีแต่คนอุ้มโอ โซแล้วทำกับทุกยามมิน คนดังคนอับอับจน ก็คนเหมือนกันทั้งสิ้น อย่ามัวแบ่งชั้นกันทินเราอาจ
เดินดินกินข้าว
กินข้าวเหมือนกัน อย่าเยออย่ายิง
อันนี้ของข่อยด้วยเป็นของเจ้าด้วย อย่าเยอะอย่ายิงอะนะเอาไม่ถึง
สระอิไปทัว
อย่าเยอะ
อย่ายิงอย่าทำทิ้งชัง อย่าคิดว่าดังแล้วใช่เดินจะเหินเวคิน ดังก็มีแต่คนอุ้มโอ โซแล้วสามกับถูกยามมิน คนดังคนดับอับจนเกิดคนเหมือนคนทั้งสิ้น อย่ามัวแบ่งชั้นกันทิน
เราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน เจ้าก็เลยพาข่อย